รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเค เดี๋ยวอีกหนึ่งแสงสว่างที่วันนี้อยากจะ จุดแล้วก็สร้างบรรยากาศแคมป์กันไป แสงตะเกียงก็เป็นตะเกียงน้ำมันตัวนี้นะฮะ ประกอบเข้าไป ก็หลายๆเรื่องก็ต้องทบทวนกันบ่อยๆ ผมก็แบบ เราก็ไม่ได้ อ่อนวิชาซะเหลือเกิน <laughs> เป่านะครับ เย็นแล้วนะครับ เราไปจุ่มอีก มันก็ร้อน แล้วมาเป่าอีก หายร้อนแล้ว ตอน ดึกๆมันมีฝนมาด้วยเมื่อคืน แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากมายครับ อันนี้ บรรยากาศค่ำคืนนะครับ Rare Camping EP นี้เราก็ยังอยู่กันที่ Take Time นะครับ บางพระ ชลบุรีศรีราชา สัปดาห์ที่แล้วก็เห็นบรรยากาศตอนกลางวันไป วันนี้เราก็ อยู่กันกับ US Camp นะครับ เดินทางมากับ US Camp ค่ำคืนก็เดี๋ยวเราจะจุดตะเกียง มีตะเกียงแล้วก็ มีเรื่องราวของอุปกรณ์อื่นๆ ที่อยากจะแนะนำกันในค่ำคืนนี้ Take Time เนี่ยครับ เขาอยู่ระหว่างตัวเหมือนหุบเขา นะครับ หลังตัวเขาเขียวนะฮะ แล้วก็แถวบางพระเนี่ย แล้วก็ location เขาเนี่ยเหมือนเป็นทางของลมนะครับ ช่วงหน้าหนาว ช่วงปลายปีเนี่ยครับ ลมก็จะ ผ่านช่องนี้เยอะ บางครั้งบางช่วงลมก็จะแรง ตีแรงเลยครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นแบบพายุทำร้ายข้าวของอะไร แต่ก็ลักษณะการตีก็ลมแรง แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติช่วงฤดูกาลอื่นๆ ทางนี้ก็จะโดยช่วงค่ำคืนเนี่ยเขาจะส่งผลให้บรรยากาศในแคมป์เนี่ยครับ ก็จะเย็น อากาศก็จะลดลงนะฮะเดี๋ยว ได้ไฟแล้วตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับ ของ Bare Bone นะครับ ตัวนี้เป็น Vintage Light นะครับ ตัวนี้จะตัวใหญ่มาหน่อย ปกติเราจะใช้ตัวเล็กๆ เป็นเหมือนกระปุกอย่างเงี้ย3ตัว ก็เสียบ USB ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะ ชาร์จแล้วก็เสียบ USB ได้ Bare Bone ก็เป็นทรง Vintage Light ก็มีอยู่หลายสีครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ แต่ว่าถ้า ตอนนี้ถ้าหาจับจองได้ผ่าน US Camp ก็เป็นตัวเล็กๆ 3 ดวง ตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นอยู่เหมือนกัน น่ารักดีครับ ตัวนั้นก็ถ้าสะดวกก็เจอคือไฟลักษณะ LED ก็จะใช้กับเต็นท์ ใช้ภายในเต็นท์แสงสว่างภายในนะฮะเสาวันนี้เราก็เดี๋ยวผม เอาเสาของ Morning Camp มานะครับ Morning Camp มาตัวนี้เดี๋ยวปักก่อน Morning Camp Morning Camp ก็เป็นเรื่องราวของเสา ที่เป็น character ของ ของงานไม้นะครับ ที่สวยงาม เดี๋ยวแขวนตะเกียงก่อนเราจะได้มี แสงสว่างกันทั่วๆถึงครับ โอเคเดี๋ยวอีกหนึ่งแสงสว่างที่วันนี้อยากจะ จุดแล้วก็สร้างบรรยากาศแคมป์กันไป แสงตะเกียงก็เป็นตะเกียงน้ำมันตัวนี้นะฮะ โอเคก็ ใส่ cover อย่างดีครับ ของโอเลกอนนะครับ พูดถึงโอเลกอนก็อีกหนึ่งอุปกรณ์ ที่แคมป์เรา นำมาวันนี้ก็เป็นโอเลกอนของกระติกน้ำนะครับ กระติกน้ำที่อยู่ฝั่งโน้นนะก็ตอนนี้US Camp ก็ทำโปรโมชั่นอยู่ตัวนี้ โมเดล 355 นะครับ เป็นโคแมนเป็นตะเกียง2วาล์วก็เป็น งานเก่านะครับตัวนี้เดี๋ยวลองไม่ได้จุดมาสักระยะแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นไง ลองดูก็ก่อนอื่นก็ปล่อยล็อกคลายลมก่อนนะครับ อันนี้น้ำมันตัวนี้ไม่น่าจะมีน้ำมันโอเคก็ตัวนี้อย่างที่รู้ครับก็จะใช้น้ำมัน ใช้เบนซินขาว เราเติมน้ำมันก่อนแล้วกันครับ โอเค เบนซินขาวก็จะ ช่วยเรื่องกลิ่นนะครับ จุดตะเกียงแล้วก็กลิ่นก็จะไม่รุนแรง นะครับงั้นได้น้ำมัน ก็เติมไปเกือบก็เกือบครึ่งนะครับ แล้วก็ปิดเกียร์น้ำมันให้สนิทโอเค ครับต่อไปก็ เช็คพวกวาล์วนะครับ วาล์วเปิดแล้วก็ วอลลุ่มน้ำมันเพราะว่าปิดอะไรสนิทหรือเปล่าแล้วก็ทำการโชกนะครับ 6-70 ครั้งโชกก็ เปิดก่อนปุ่มเปิด ปลดล็อกก็ก่อนนะครับแล้วก็ดึงก้านออกมา ก็โชกไป ให้มันตึงมือก็ประมาณ 6-70 ครั้งนะลองดู อันนี้เหมือนเป็นการทบทวนความรู้วิชาไปด้วย โอเคผมก็ดึงมือแต่ละคนคงไม่เท่ากันเป๊ะนะครับก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว เสร็จแล้วเราก็ปิด ตัววาล์วปั๊มเขาเนี่ยครับ หรือว่าเราได้น้ำมัน ได้อากาศแล้วนะครับที่อัดเข้าไปอ่ะต่อไป เราก็ถอดตัวหมวกตะเกียงออกมานะครับ ตัวนี้ของเขาปุ๊บสวยงามครับ ก็ลักษณะเป็น วินเทจนะครับเป็นตะเกียงโบราณก็ ประกอบเข้าไป ก็หลายๆเรื่องก็ต้องทบทวนกันบ่อยๆผมก็แบบ เราก็ไม่ได้ อ่อนวิชาซะเหลือเกิน <laughs> แล้วก็มีวิธีใส่ของเขานะครับโอเคอากาศ เดี๋ยวจะมีความร้อนครับก็แล้วแต่ อัตราการเร่งนะครับจะอยู่กับเราได้สักกี่ชั่วโมงแต่โดยแคมป์ทั่วไปก็เดี๋ยวประมาณ 4-5 ทุ่มเราก็เริ่มดีเริ่มอะไรลงแล้วนะฮะโอเคก็หาที่แขวนก็ Morning Camp ที่เราปักเอาไว้นะครับก็แขวน เพิ่มความสว่างสวยงาม นะครับ ก็ นี่ครับอีกหนึ่งเรื่องราวความเป็นแคมปิ้ง นะครับที่ เดินทางกับเราแล้วก็ ให้ความสุขกับเราไปนะครับ โอเคเดี๋ยวได้แสงสว่างแล้วเดี๋ยว เบรกหน้าลองมาดูว่า เราจะหาอะไรทานแล้วก็ กินกัน ในค่ำคืนนี้ บรรยากาศเริ่มเย็นลง ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
แสงสว่างพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยววันช่วงนี้ก็จะหาอะไร รับประทานหน่อย ยังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่ตอนกลางวันเลย ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้นำพัดลมโหลมแรงเย็นสบายมากครับ ของโวมาโดตัวนี้นะครับ โวมาโดเนี่ยเป็นลักษณะดีไซน์เป็นแบบพัดลมวินเทจนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยสวยงามมากครับตัวนี้ นะฮะเขาบอกว่าดีไซน์เขาเหมือนเป็นเหมือนอะไรนะ เป็นเหมือน เครื่องบินนะฮะเนี่ยฮะข้างหลังเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเป็นลักษณะแล้วก็ส่งผลให้การดูดซับลม เข้าไป แล้วก็ออกมาจากข้างหน้าได้แบบโอ้โหแบบ ลมเย็นสบายนะฮะนี้ก็ เป็นวินเทจน่ารักดีแล้วก็กระทัดรัด น้ำหนักดีด้วยครับได้มีน้ำหนักเขาก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักเวลาวางก็จะแข็งแรง จะไม่แบบปลิวไปกับลมหรือว่าแบบสั่นคลอนได้ง่ายนะคะ โวมาโดนะครับตัวนี้มี2สีนะครับไปดูได้ใน US Camp ก็ ตัวนี้คือสีดำแล้วก็ถ้าอีกสีหนึ่งเขาเรียกเป็นสี ซีโฟมอีกสี turquoise เขียวๆ วันนี้อาหารชั้นดีเลยครับวันนี้เรามีอาหารญี่ปุ่นมานะครับส่วนตัวเป็นคนชอบมากครับอาหารญี่ปุ่นก็ เป็นซองอย่างนี้อาหารญี่ปุ่น <laughs> ก็ วันนี้มากับอุปกรณ์ระดับแสนนะครับเป็นแสนนะครับจุดนี้ จาก US Camp แต่ก็มาทานอาหารญี่ปุ่นแต่ก็ไม่ว่ากันเป็นความชอบส่วนบุคคล <laughs> ส่วนเรื่องการหุงอาหารวันนี้เราได้เตาแก๊สปิกนิกของอิวาตานิมาตัวนี้แบบมีกล่องใส่ ให้เรียบร้อยเลยครับ นี่นะฮะเป็นกล่องอย่างนี้แล้วก็ข้อดีของเขาคือเหมาะมันกับการหาแก๊สง่ายเราก็ใช้แก๊สกระป๋องยาวบ้านเรามีทั่วไป นะครับลองดูแสงโอเคนะเสียงเงียบสบาย ไม่น่ากลัวเหมือนเตาแก๊สทั่วไป อิวาตานิโอเคเดี๋ยวต้มน้ำดีกว่าครับ น้ำแล้วก็เราก็มี เส้นญี่ปุ่นปุ๊บนะครับแต่เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ หุงกินมาม่ากันนะครับ กินบะหมี่สำเร็จรูปกันครับวันนี้ก็บรรยากาศ ก็เป็นพื้นที่แห่งความสุขเล็กๆนะครับก็2ไร่ของ Take Time ครับบรรยากาศก็มีบ้านนนก็น่ารักดีก็ หนุ่มๆสาวๆมาทำปิ้งย่างแล้วก็ข้างหลังก็เป็นครอบครัว ฝั่งซ้ายก็เป็นคนรุ่นทำงานแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลตลอดนะส่วนบรรยากาศเราก็จะเห็นไฟก็เริ่มจะมาเพราะว่าพอติดระบบโซลาร์เซลล์ ไฟตกแต่งริ้วต่างๆหน้าเต็นท์นะครับก็จะสว่าง เมื่อระบบแสงสัตว์ มืดขึ้นมาก็จะสว่างขึ้นก็เป็นตกแต่งเต็นท์ ก็น่ารักดีแล้วก็บรรยากาศเย็นเริ่มเย็นสบายนะครับ ไประหว่างนี้ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วครับ แล้วก็ใส่ เส้นไปครับ ปึ๊บอย่าให้เสียของครับ ใส่เต็มแล้วก็ มีเครื่องปรุงด้วย โอเค แรงดีครับแรงดีมากๆ ก็ ว่องไวครับ ไหวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาได้ทานครับ เอ้ย เพื่อความสุขที่ดีแล้วก็ นิดๆๆโอเค นี่แหละครับ โอเคเดี๋ยวรออาหาร เราปุ๊บใส่แล้วปิดแล้ว ไก่ก็จะออกเป็น ยางมะตูมนิดๆก็แล้วแต่สูตรนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง บรรยากาศนะครับของ อาหารมื้อนี้แล้วก็ ค่ำคืนนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายก็แค่มาเสพบรรยากาศแล้วก็ มา อิงกับธรรมชาติที่เขามีอยู่นะครับก็เวลาดูมาครับ แล้วก็พรุ่งนี้บรรยากาศตอนเช้าจะเป็นไงช่วงเช้าๆ คงไม่มีฝนไม่มีหมอกไม่มี สิ่งเหล่านี้เข้ามาให้เราได้ชมแน่พรุ่งนี้เพราะจาก สภาพอากาศปกติลมค่อนข้างนิ่งแต่เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะมีลมหรือเปล่าเพราะที่นี่ถ้าลมมีก็จะเห็นได้ชัดเจนต้นไม้ก็จะ โยกคอนแล้วก็คืนนี้ก็แข็งแรงดีครับกับThe Prairie Tent นะครับตัวนี้แข็งแรงมากไม่น่ามีปัญหาอะไรไม่น่าจะ ต้องเป็นห่วงอะไรใช่ครับ เดี๋ยวรอหมอได้แล้ว ชอบอืดๆครับอืดๆแล้วจะได้ดูว่าเยอะ แต่ก็รสชาติต้มยำนี่เฉลาะค่ำคืนนี้เราก็กินอาหารญี่ปุ่นกันครับแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าบรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวว่ากัน นะครับ เป่าแล้วครับเย็นแล้วนะครับเราไปจุ่มอีก มันก็ร้อน แล้วมาเป่าอีก หายร้อนแล้ว ทนไม่ได้แล้ว ต้องมีช้อนสดน้ำเดี๋ยวนี้เราเตรียม อย่างวันในนี้ฮะมันก็ไม่ต้องมีทั้งแบบ ทั้งชีสทั้งเบคอน แล้วก็ ผมใส่เนื้อไปด้วยครับเนื้อวากิว A5 ไปด้วยครับ แต่ก็เป็นจินตนาการทั้งหมด สุดท้ายก็เหลือแค่เส้นกับไข่ แล้วก็จินตนาการว่ามีเนื้อ A5 โอ้โห กลิ่นคาวของไข่นิดๆกระทบกับกลิ่นของต้มยำ มันเป็นของน้ำของเครื่องปรุงน้ำต้มยำมัน นึกถึงสมัย เรียนเลยครับ นี่ผมเอาไข่แดงแตกไปด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็ บรรยากาศเช้าๆนะครับก็ งัวเงียนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อคืน ทั้งลมแล้วก็ ตอน ดึกๆมันมีฝนมาด้วยเมื่อคืน แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากมายแล้วก็ วันนี้ก็เช้าๆก็เดี๋ยว กินกาแฟดีกว่าดื่มกาแฟดีกว่านะครับ กาแฟคั่วละมุนนะครับ เรามีทั้งกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับ หรือไม่เป็นสารกาแฟ หรือเป็นกาแฟเป็นซองดริปอย่างเงี้ยครับ นะก็ฉีกออกมาก็เป็น ผงกาแฟที่มีการ blend แล้วแล้วก็ ใส่น้ำก็คือเป็น drip สบายๆเข้มข้น เหมือนได้กาแฟสดแบบไม่ต้อง blend ไม่ต้องหักไม่มีเครื่องอะไรอย่างเงี้ยจ้ะหรือว่าแต่ว่าถ้าใครที่เคยดูเราหลายๆครั้งเราก็จะแนะนำเครื่อง ตัวลาวิด้านะฮะลาวิด้า T2 ตัวนี้ฮะเป็นเครื่องบดกาแฟทำกาแฟอัตโนมัตินะฮะ ตัวนี้สะดวกมากค่ะขนาดแค่นี้ฮะ1 คืบนะฮะแล้วก็เปิดออกมาเขาจะมีถ้วยกาแฟ มีตัวกรอง นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยหรือเป็นที่ใส่น้ำร้อนได้อีกนะครับปรับได้แล้วก็ แยกส่วนหนึ่งนี้การทำงานก็คือมอเตอร์ แล้วก็ใส่กาแฟเข้าไปโอเคเดี๋ยวเช้านี้เรา ใส่กาแฟหน่อยแล้วก็เดี๋ยว <coughs> เบนกาแฟ โดยเครื่องนี้ครับก็สามารถปรับระดับ ความ ละเอียดหรือความหยาบของกาแฟได้5ระดับนะแต่ถ้า ระดับที่ผมนิยมก็คือตัวอยู่ตรงกลางระดับที่3ตรงกลางนะฮะแล้วก็ใส่กาแฟแล้วก็จะบดเบนไป แล้วก็เบนของเขาไปเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เขาก็จะหยุด ทำงานของเขา ในส่วนของฝานะครับก็จะปรับสามารถ ปรับเป็นอีกแก้วหนึ่งใช้เป็นอีกแก้วหนึ่งหรือว่าเป็นถ้วยไว้ใส่น้ำร้อน ปุ๊บเขาจะมีจุกทั้งดื่มได้เป็นจุกที่สามารถดื่มจิบได้หรือก็จุกที่สามารถเทน้ำร้อนได้ ก็มาเป็นดริปได้ ลาวิด้า T2 เนี่ยมี3สีสีเหลืองสีขาวสีดำสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับของสวัสดีครับในเพจเราก็มีข้อมูลอยู่ โอเค ในระหว่างคุยแล้วก็เปิดแก๊สก็อุปกรณ์หลายๆส่วนก็บอกกล่าวกันมาบ้างแล้วในเบรก1เบรก2หรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเตาเนี่ยฮะก็กระทะรัดครับก็ได้มาจากอีวาตานิก็ไปดูได้ใน US Camp เนี่ยตัวนี้นะแล้วมา น้ำก็กำลังใกล้จะเดือดพอดีปึ๊บ นะผมก็วางไว้ในนี้ แก้วหนึ่งปุ๊บ วางนี้เราก็ เปิดกาแฟน้ำเดือดพอดีเราก็ปิดแก๊ส แล้วก็ เราก็อยู่กันที่ Take Time แล้วก็ อย่างที่บอกครับ Take Time ตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ย ถึง10ถึง6โมงเย็น 18 นาฬิกาเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ service เรื่องเครื่องดื่มชากาแฟ อาหาร ตามสั่งเบาๆอะไรอย่างเงี้ย นะร้านกาแฟของ taketime ที่ เป็นสาขาหนึ่งของชาลาล่า นะครับก็เปิดอยู่ใกล้บริการตั้งแต่8 โมงพอเช้ามาเรื่องอาหารเนี่ยวันนี้เราก็ลอง สั่งมาดูครับ นะครับเป็นไข่กระทะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ไว้ทานเป็นอาหารตอนเช้าเพราะเราไม่ได้เตรียมอะไรมาก็สั่งได้ครับเช้าๆก็จะมีไข่กระทะกระพงกาแฟเครื่องดื่มต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่ม service ตั้งแต่8 โมงไปแล้วล่ะครับการเดินทางครั้งนี้ครับที่ต้องขอบพระคุณ มากๆก็คือ US Camp นะครับในส่วนของพรม ปูพื้นเต็นท์นะครับตัวนี้ได้มาจาก Camping MJ Shop จะใช้ขนาด2 เมตรคูณ2 เมตรหรือ3 เมตรคูณ2ลายเยอะแยะมากมายเป็นผ้าสักหลาดแล้วก็มีฟอยล์ เป็นอลูมิเนียมห่อข้างหลังก็ แข็งแรงทนทานนุ่มเท้าแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับเต็นท์ของเราได้นะครับและในส่วนอื่นๆก็US Camp ก็ ออริกอนตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ครับ2ใบ 6,000 กว่าบาทจากประมาณ 9,000 30 ลิตรกับ 50 ลิตรคู่เนี่ยครับ จะเป็นสีอะไรใหญ่กว่าได้ และที่พลาดไม่ได้ครับโปรโมชั่นค่อนข้างแบบโค้งสุดท้ายแต่ว่าถ้าบอกว่าไปจากสวัสดีครับหรือ Rare Camping ได้ก็คือโต๊ะ เก้าอี้ของคีโตไฮตัวนี้ครับเซตนี้ครับ4ชุดทำไมผมนั่งอยู่คนเดียวแล้วทำไม4ชุดอยากให้รู้ว่าเซตนี้มันมี4ตัวเป็นเก้าอี้ไม้ S นะครับเก้าอี้นี้มี2สีนะครับสี sand สีทะเลทรายกับสีเขียวจะเอาอย่างละ2อย่างละ1หรือทั้งเซตอะไรยังไง mix ได้หมดเลย4ตัวนี้ส่วนโต๊ะนะครับก็จะมีให้เลือกอีก2สีโต๊ะนี้ขนาด120เลยนะครับสบายมากก็มีทั้งไม้บิดและก็ไม้ S เหมือนกันก็เลือกได้ครับ ปกติไอ้เซตเนี้ยที่ผมพูดในเก้าอี้4ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณแบบ โอ้โห10,000 กว่าบาทฮะ ก็เลยลดลงมาเหลือแค่ 9,900 บาทก็เข้าไปดูโปรโมชั่นอาจจะหน้าเพจอาจจะหมดแล้วแต่ว่าเราก็บอกว่าถ้ามาจากรายการเนี่ยก็ให้พิเศษกันไปจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับนี่ครับคือทั้งหมดที่เราเดินทางกันมาวันนี้แล้วต้องขอขอบคุณมากๆนะวันนี้หมดเวลาและขอบคุณที่ติดตามฝากติดตามเพจด้วยครับสวัสดีครับนะครับ Rare Camping ก็เข้าไปดูได้ในเพจของเรา นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วโอเคเดี๋ยวเราดื่มกาแฟดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามครับ